สวัสดีครับผมดาบตำรวจดิเรกทองรัก ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจรถไฟนครสวรรค์ครับ
และดาวที่จะสู้กับพี่ดาบคือ ดาบดิเรกกับกระเป๋าแบนแฟนทิ้งครับ
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำ
เขามีความหวานนะครับแล้วเขามีลูกเอื้อนลูกอะไรผมชอบในเรื่องของหนักเบาของเขาแล้วเขาเชื่อมคำได้สวยมากเลยนะ
มาฟังกันเลยกับคุณสมจิตเพลงคืนจันทร์ครับ
คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ตัวฉันยืนมองเมื่อ ถามว่าเธออยู่ที่ใด วอนสายลมแผ่วๆให้ช่วยพัดพาใจไป บอกกับเธอ ว่าคิดถึง จันนี้จันนวล ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร วันที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมา คืนนี้ฉันรอเธออยู่อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า จะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีจันทร์รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับจันทร์เหมือนเคยอยากฟังซ้ำคำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับจันทร์เหมือนเคยอยากฟังซ้ำคำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน สมจิตจงจอ
เออเอาเอาฟังคอมเมนต์เลย
แหมใส่แว่นนะนึกว่าจะอำพรางพวกกูได้
ขนาดขนาดใส่แว่นยังงับท่อนผิดเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวไอ้พวกนักร้องที่ไม่ได้เนื้อเนี่ยอาศัยแว่นดำเหรอ
อ้าวก็บางทีตาเหล่มองเนื้อไง
อย่างเงี้ยอ๋อ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งรู้ว่าเนี่ย
อืมแน่คณะกรรมการนี่ตาขั้นเทพ
ครับ
ให้กอไผ่บางเจ็ดกอมันยังมองทะลุทะลวงกันได้
ต่อให้ตายเป็นเท่าฐานเหลือเพื่อผงกระดูกยังจำหน้าได้
โอ้โหแค้นในขนาดนั้น
การร้องเขาร้องเป็นไง
ร้องเป็นไงบ้าง
คือเสียเสียตอนจบเสียเลย คือสมจิตจงโจ
บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน สมจิตจงจอ
คือคือเรียกว่าร้องมาทั้งหมดดีหมดเลยไม่ชอบตอนท้ายอย่างเดียว
สมจิตจงโจ คือไม่ไม่ใช่อ่ะ
เอางี้นะเอาไปงานไปงานโอ้วันนี้ต้องบอกว่าคุณสมจิต feeling ดีมากอารมณ์เพลงดีมากเลยอ่ะเออ
ชนะอยู่แล้ว
แหมแหมแหมทีมดวงดาวของเราในวันนี้ให้กำลังใจคุณสมจิตดีมากแต่ไม่รู้ว่าจะทำให้คุณสมจิตชนะได้หรือเปล่าตอนนี้ได้เวลาตัดสินแล้วกรรมการจะเลือกให้ใครเป็นฝ่ายชนะไปลุ้นพร้อมกันเลย
กรรมการครับต้องตัดสินใจแล้วครับ ชูป้ายครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นักร้องเป็นฝ่ายชนะนะครับทำให้ดาบคว้าเงินรางวัลกลับไป ห้าพัน บาทครับ
นายดาบดิเรกตำรวจรถไฟสามารถเอาชนะดวงดาวของเราได้อย่างเอกฉันท์คว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปเลย ห้าพัน บาทพรุ่งนี้ยังมีนักร้องคนต่อไปรออยู่จะเป็นอย่างไรห้ามพลาด
เห็นบอกมีเรื่องรอดตาย
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรคะ
ตอนเด็กๆค่ะ
เป็นยังไงคะ
ก็คือคุณพ่อ ไม่มีปัญญาหาเงิน ซื้อข้าวซื้อนมให้ลูก ก็จะผูกคอตายสามคน
หมายถึงว่าพ่อจะผูกแล้วก็ผูกพี่ชายเราด้วยแล้วก็ผูกเราด้วยเหรอ
ใช่